วิธีการแก้ปัญหา no service ของ Haval H หก นะครับ เราก็มาด้านหลังรถแล้วก็เปิดฝาท้าย แล้วก็จะพบกล่องแบบนี้นะครับ ให้เราถอดตัวสีขาวๆนี่ออก ถอดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่กลับไปใหม่นะครับ อ่า ใส่กลับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดู ของผมเมื่อกี้มันเป็น no service อยู่นะครับ เราก็ลองสตาร์ทเครื่อง ดูหน้าจอ
เครื่องยนต์ถูกสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว
ครับพอเปิดมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นมันก็ยังเป็น no service อยู่ รอสักแป๊บหนึ่ง พอใช้เวลาสักประมาณ สี่ถึงสิบ วินาทีนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ สัญญาณ สี่จี ของ ดี แท็ก แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่า ผูกกับแอปนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเราเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ